ถ้าไปเบิ่งมุมนั้นบ่เนี่ยไว้ที่ไหนเถอะไปเบิ่งกันนะ บ่มันมันสิต้นดีบ่ ซับกับไปโลดให้เขาเจ้าหัวเนาะ
อืมอืมเจ็บอ่ะ
ใส่ถุงมือยาบ่ใส่ถุงมือกันหมด
นี่ไปแล้ว
สิถึงอยู่ แต่ว่ามันก็อันดินอัน เฮ็ดจังสิลงไปเนาะ
เจนปุ่นไส้น้ำเนี่ยเนี่ย
อืม เบิ่ง
อันนี้ ถึงแล้วตัวน่ะ
ตัวใหญ่เด้
อืม
เดี๋ยวเบิ่งส่ง น่ะ
อืม
ตัวแดงอยู่
ฝุ่นตัวเป็นใหญ่หนึ่งฝุ่น
อืม
ฝุ่น ฝุ่นอะกระปูโอ้ยมันเป็นตับกีแสบแค่นี้ไหม
เห็นบ่ซับพอหรอ
อืม
ตัวน้อย ยังลงต่ออยู่